รายงานการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไตรมาส หนึ่งถึงสอง นางศิริพร อหันตะ บรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองเพชรบูรณ์
การศึกษา ระดับปริญญาตรีสาขาวิชาบรรณารักษศาสตร์ วิทยาลัยครูเพชรบูรณ์ ระดับปริญญาโทสาขาวิชาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยนเรศวร อายุราชการ สามสิบเอ็ด ปี สาม เดือน ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดกิจกรรมตามนโยบายของรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ โดยได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตของประชาชนทุกช่วงวัย
มีสถิติกิจกรรมและโครงการต่างๆ เพื่อส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ดังนี้ ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าพเจ้าได้ดำเนินกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเก้า กิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ทักษะอาชีพ มีกิจกรรมที่ดำเนินการในหลักสูตรต่างๆหลากหลาย เช่น หลักสูตรงานฝีมือ การถักเปลยวน การทำพรมเช็ดเท้า การถักกระเป๋าจากเชือกร่ม การถักหมวก การปักผ้าด้นมือ เป็นต้น หลักสูตรการแปรรูปสมุนไพร ไม่ว่าจะเป็นการทำสบู่นมข้าวทองคำ การทำยาดมสมุนไพร การทำยาหม่อง การทำลูกประคบ หลักสูตรศิลปประดิษฐ์ การพิมพ์ลายผ้าด้วยใบไม้และดอกไม้ Eco Printing การพิมพ์ลายบนแก้ว Eco Printing on Cup การพิลายเดคูพาจบนวัตถุต่างๆ กิจกรรมเพื่อส่งเสริมสุขภาพกาย จิต สมองของผู้สูงวัย ด้วยสุนทรีทางนาฏศิลป์ เป็นอีกกิจกรรมที่ผู้สูงวัยให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าพเจ้าได้ดำเนินการ เปิดพื้นที่ซ้อมรำต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง รำถวายพระพุทธมหาธรรมราชา สอง รำระบำสี่ภาค สาม รำระบำตาลีกีปัด สี่ รำถวายเจ้าพ่อหลักเมือง สถิติการเข้าร่วมกิจกรรม ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีประชาชนให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรม หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีประชาชนให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรม หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คน เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีประชาชนให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด คน เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีประชาชนให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรม หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า คน และในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีประชาชนให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด คน ในทุกๆกิจกรรมที่ข้าพเจ้าได้ดำเนินการ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีความพึงพอในในระดับมากถึงมากที่สุด คิดเป็นร้อยละร้อยท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าชมกิจกรรมต่างของห้องสมุดได้ตามโค้ดเพื่อเข้าชมกิจกรรมต่างของห้องสมุดได้ตาม คิว อาร์ Code นี้ค่ะ
ศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-learning Space มีพื้นที่ให้บริการการเรียนรู้ร่วมกันเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการทุกช่วงวัย ซึ่งข้าพเจ้าได้จัดทำมุมต่างๆ หนึ่ง โซนที่ทำงานหรือประชุม Co-working and Meeting Zone โดยมีชมรมต่างๆ ขอเข้ามาใช้บริการประชุม เป็นประจำในแต่ละเดือนคือ ชมรมรักสุขภาพ จำนวน สามสิบห้า คน ขอใช้บริการทุกวันพฤหัสที่สองของเดือน ชมรมผู้สูงอายุเพชรบุระ จำนวน สามสิบ คน ขอใช้พื้นที่ประชุม ทุกวันอังคารแรกของเดือน และโรงเรียนทอผู้เฒ่าวัดพระแก้ว จำนวน ยี่สิบห้า คน ขอใช้บริการ ทุกวันที่สิบสองของเดือน
ครับวันนี้ได้มาประชุมชมรมผู้สูงอายุเพชรบุรีที่ห้องสมุดเฉลิมราชกุมารี
สอง โซนส่งเสริมการอ่าน ค้นคว้าข้อมูล และสื่อ Learning Zone สาม โซนกิจกรรม Activity Zone สี่ โซนคอมพิวเตอร์ ศูนย์ภาษา ห้องภาพยนตร์ Multimedia Zone and Language Center ห้า โซนพักผ่อน Relax Zone
หนูชอบมาใช้บริการที่ Relax Zone เพราะว่ามีหนังสือให้อ่านฟรีค่ะ แล้วก็อยู่ได้เรื่อยๆ ตั้งแต่เช้ายันเย็นค่ะ
หก โซนกาแฟ Coffee Zone เจ็ด มุมเด็ก Kids Zone
หนูชอบมุมนี้มากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีหนังสือเด็กเยอะมากเลยค่ะ หนูชอบเอาแบบยืมไปอ่านให้น้องฟังค่ะ
โครงการห้องสมุดสำหรับชาวตลาด โดยออกบูธแสดงนิทรรศการ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ กิจกรรมส่งเสริมการขาย การตลาด เผยแพร่ความรู้งานห้องสมุด งาน กศน โดยใช้แผ่นพับป้ายประชาสัมพันธ์ มีกิจกรรมประดิษฐ์ ดี ไอ วาย ของใช้และของที่ระลึก และกิจกรรมตอบคำถาม รับรางวัลฟรี ห้องสมุดเคลื่อนที่เป็นการบริการความรู้สู่ชุมชนที่มีความสำคัญในด้านต่างๆ ดังนี้ เป็นการขยายโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึง และส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิตแก่ประชาชน เพื่อพัฒนาตนเอง สังคมประเทศชาติต่อไปเป็นการขยายโอกาสในการเข้าถึงแหล่งสารสนเทศ สรุปผลสัมฤทธิ์ของงานข้าพเจ้า ได้รายงานผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีครบตามแผนแล้วเสร็จในเวลาที่กำหนด คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีระดับความสำเร็จในการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และระดับความสำเร็จในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
พฤติกรรมการปฏิบัติราชการ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นจะปฏิบัติหน้าที่ราชการให้ดีหรือให้เกินมาตรฐานที่มีอยู่ โดยดูจากผลการปฏิบัติงานที่ผ่านมาของข้าพเจ้า ตามเกณฑ์วัดผลสัมฤทธิ์ที่ส่วนราชการกำหนดขึ้น ข้าพเจ้ามีการบริการที่ดี มีความตั้งใจและความพยายามในการให้บริการต่อประชาชน ข้าราชการ หรือหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ข้าพเจ้ามีความสนใจใฝ่รู้สั่งสมความรู้ความสามารถของตนในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ ด้วยการศึกษาค้นคว้าและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง จนสามารถประยุกต์ใช้ความรู้เชิงวิชาการและเทคโนโลยีต่าง ๆ เข้ากับการปฏิบัติราชการให้เกิดผลสัมฤทธิ์ การยึดมั่นในความถูกต้องชอบธรรมและจริยธรรมข้าพเจ้ามีการดำรงตนและประพฤติปฏิบัติอย่างถูกต้องเหมาะสมตามจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ ข้าพเจ้าความตั้งใจที่จะทำงานร่วมกับผู้อื่น เป็นส่วนหนึ่งของทีมตะเลยงาน หรือส่วนราชการ โดยผู้ปฏิบัติมีฐานเป็นสมาชิก ไม่จำเป็นต้องมีฐานะหัวหน้าทีม รวมทั้งความสามารถในการสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับสมาชิกในทีม